ถ้าว่ารู้ที่นี่นะอยู่คนหายก็จะใครคิดสมาเลยดค่ะ ชากดแนวก็เป็นนักชนคิดกันได้เลย
หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox ผมขอแนะนำ EditMeis Shop มีบริการรับฟาร์มแมปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Boku no Roblox Mad City และยังมีบริการรับกดผลถาวรและ game pass ต่างๆในแมป Blox Fruits และรับกดเพชรแมป All Star Tower Defense ยังมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass หากสนใจลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
เฮ้ยเพื่อนเรามีร้านมาแนะนำนายเราไม่ได้ถามนะใช่แล้วเพื่อนร้าน KRITARM Shop ยังไงล่ะ ร้านบริการดีมากๆเลยว่ะเพื่อนโดยที่ไม่ต้องถาม มีบริการกดผลปีศาจและบริการกด game pass แถมยังมีรหัสไก่ตันขายด้วยนะเพื่อน ลิงก์ร้านใต้คลิปเลย
สวัสดีทุกคนนะฮะผมKisoMa KuNเองนะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกตัวเกมลื่นนะหลังจากที่ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราแจกตัวเกมลื่นไปแล้วรอบหนึ่งนะก็หลายคนก็อาจจะโหลดไม่ได้นะเพราะว่าตัวเกมหลักเนี่ยมันอัปเดตแล้วนะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกอันใหม่ให้กับคุณผู้ชมนะครับ โอเค ก็ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าตัวเกมลื่นเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะก็คือภาพมันจะแบบเนี้ยนะครับก็คือภาพมันจะแบบ ออกแนวแบบเรียบๆนะก็ทำให้เรา มือถือลื่นขึ้นนะครับไม่เชิงว่าลื่นขึ้นหรอกทำให้เกมลื่นขึ้นนั่นแหละนะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องที่ตัวเกมลื่นเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นขึ้นมาหรือสร้างมันขึ้นมานะครับผมเอามาจากช่องช่องหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า F4XCH นะครับก็เป็นเจ้าของตัวเกมลื่นนี้นะผมก็จะแปะเครดิตไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะแล้วก็ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยตัวเกมลื่นนะผมก็จะแปะไว้ทั้ง2ลิงก์ก็ไปติดตามเขาได้นะก็เขาให้ตัวเกมลื่นนี้มานะครับโอเคเขาก็สร้างขึ้นมาก็ต้องไปแบบอุดหนุนเขาหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับโอเคไม่ใช่ละนะครับก็นะฮะไปติดตามผลงานเขาได้นะใครที่ ขี้เกียจรอผมแจกนะก็ไปเอาจากเขาก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้นะ โอเค ก็ ส่วนเรื่อง fast mode เนี่ยผมขออธิบายนิดนึงนะหลายคนบอกมาว่าไอตัวเกมลื่นนี้เนี่ยนะครับคือมันดียังไงนะครับมันแตกต่างจาก fast mode ตรงไหนบ้าง คือสังเกตดูนะครับ fast mode เนี่ยเวลากดไปเนี่ยมันจะประมวลผลอย่างนี้ใช่ไหม มันจะทำให้แบบว่าเครื่องเราประมวลผลตามไปด้วยซึ่งจะทำให้เรา lag นะเพราะว่ามันประมวลผลใช่ไหมล่ะแต่ว่าตัวเกมลื่นนี้เนี่ยคือมันจะทำให้ภาพ drop ตั้งแต่ต้นเลยนะก็คือไม่ต้องกด fast mode นั่นแหละก็จะทำให้ลื่นขึ้นนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อแตกต่างส่วนวิธีการทำนะครับก็ไปรับชมเลย โอเค แล้วเราก็กลับมากันกับหน้าเครื่องของผมเนี่ย หน้าจอหลักเนี่ย ให้เรานี่ครับทำการ ลบ Roblox ออกไปนะ เป็น Roblox ตัวเกมหลักนั่นแหละนะ หลายคนก็ มีใช่ไหมล่ะ หลายคนก็ต้องใช้ตัวเกมหลักอยู่แล้วใช่ไหมก็ลบออกไป หลังจากที่ลบออกไปเนี่ย ก็มันจะมีลิงก์ประมาณนี้ที่ผมให้ไว้นะ ใต้คลิปอ่ะ ก็ดาวน์โหลดไปนะครับ ก็มันจะมีปุ่มสีฟ้าเนี่ยนะครับ ดาวน์โหลด ก็กดไป แต่ของผมนี่คือดาวน์โหลดไปแล้วไงนะ ก็ของผมคือติดตั้งได้เลยไง เนี่ยก็ของผมคือกดติดตั้งไปนะครับ โอเคมีประมาณนี้ ก็หลายคนก็บอกว่าติดตั้งไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะ คือเอาจริงๆอ่ะ คือบางเครื่องนะครับ มันก็ ต้องติดตั้งไม่ได้แหละ เพราะว่ามันไม่รองรับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะว่า เครื่องมันทำออกมาระบบมันก็ไม่เหมือนกันสัก 100% ใช่ไหมล่ะ ก็หลายคนก็อาจจะโหลดไม่ได้ไง ก็โทษผมไม่ได้นะครับนะ ก็ ขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละคนด้วยนั่นแหละนะ โอเคของผมคือทำได้นะ หลายคนก็ทำได้นั่นแหละ โอเค ใครที่ทำได้ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะ พอเราติดตั้งเสร็จเนี่ย มันจะมาที่หน้า Roblox อย่างนี้นะ ให้เราใส่รหัสแล้วก็เล่นได้ตามปกติเลยนะ แค่ว่าภาพมันจะ drop ลงมานิดหน่อย ทำให้เราลื่นขึ้นนั่นเอง โอเค ก็มีประมาณนี้ โอเค ของผมก็คือจะไม่เข้าสู่ระบบแล้วกันนะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าผมเล่นให้ดูไปแล้วไงนะครับ หน้าคลิปอะที่ผมเปิดคลิปนั่นแหละ ผมเล่นไปแล้วนะครับ ก็มันจะเป็นหน้าตาประมาณนั้นแหละนะ หน้าตาประมาณตอนช่วงผมเปิดคลิปอะ แบบมันก็จะภาพแบบ เน่าๆหน่อยก็ทนเล่นหน่อยละกันนะครับ ใครที่เครื่องไม่ดีนะครับเล่นอย่างนี้คุ้มกว่าเยอะ <laughs> ดีกว่าไปซื้อใหม่นะฮะ โอเค อันนี้ก็บรรเทาอาการแหลกได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ เท่าที่ผมเคยลองมานะครับ โอเค ใครที่อยากจะให้ผมกลับมาแจกอีกตอนที่มันอัปเดตนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย นะครับ ขอคนละ1ไลค์1 sub แล้วก็พอนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
つけて揺れた床が世界にただ僕は透き通って見えなくなって夏がないで僕のこと。